โอเค
วันนี้เราจะมา
เครียดตรง
อัดรายการที่วันนี้เป็นการเก็บตัวนางงามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมนางงามนะคะ วันนี้เขาจะทำอะไรกัน ขอเชิญหมายเลข1เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออิสริยากรเข็มสุวรรณนะคะ ก็ คลิปอ่างขานส่งเข้าประกวดนะคะ ตอนนี้ก็ให้อาหารปลาค่ะใจบุญ ดูไหมคะ พอแล้วค่ะ อะไร ข้างหลังฟังออกอ่ะกูรู้กูอายอยู่
ปลาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ตัวใหญ่มาก ฉันไม่ตลก แล้วดูมันให้
เฮ้ย อย่าแย่งลูกกินเด้
เอาสวิงมาต่อยป่ะ
โตแล้ว
เอากินเลยเดี๋ยวช้า
ขึ้นรถ
ขึ้นรถแต่ว่า
เอาอะไรอ่ะ
ชาเย็น
แวะซื้อกาแฟก่อนนะ เพลียเหลือเกิน
ไม่เวลาเต้เย็น
มาดูแล้วว่าเขา